นกน้อยที่อยู่ในรังคือจิต ในอุลังคตังเขาเรียกว่าจิต สัจจะปรมีสัจจะอุปปรมีสัจจะปรมัตถปรมีเนี่ย สัจจะปรมีหนีมาร10 ข้อ อุปปรมีสัจจะนี้ก็10 ข้อนี้สงสารปรมัตถปรมีสัจจะนี้ก็10 ข้อเนี่ยเป็น30มันหนีเข้านิพพาน นกน้อยตัวนี้ เหมือนกับจิต เหมือนกับจิตมนุษย์ จิตสัตว์ มันอยู่ในอุลังคตัง พลัง คูหัตถาเนี่ย เมื่อไฟมา ไฟมา ราคะไฟโทสะไฟโมหะไฟเนี่ย สิ่งที่อยู่เป็นเท้าทำไมจึงไม่วิ่งไปอ้าว มันจะวิ่งไปด้วยเท้ายังไงเพราะข้าพเจ้ามีความเพียรมั่นคงแล้ว ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องไปไม่ต้องมาวิระเยทุกขมัจเจติคนล่วงทุกข์เพราะความเพียรเนี่ย บิดามารดาของข้าพเจ้าไปหาอาหารก็ธรรมดาอวิชชาโมหะมันก็ไปหาทั่วโลกก็แหละ มันไปหาเข้าสิงจิตของคนโน้นคนนี้ บิดาก็คืออวิชชามารดาก็คือโมหะนะ มันไปหา ปกปิดจิตสัตว์ให้มืดบอด ไฟที่มันมาก็คือราคะโทสะโมหะ นกน้อยคือจิตองค์นี้มันมีญาณวิถี มันก็อธิษฐานจิต ขอให้ไฟมันดับไปไฟมันดับไปเพราะอะไรเพราะมันมีญาณไงเล่าญาณ16อะ นามรูปะปริเฉทญาณจนถึงอาสวัคยญาณ จิตมันขึ้น อยู่สู่ญาณ16ไฟมันจะเข้ามาใกล้เลยมันก็ดับไปมันก็เหมือนกับไฟตกน้ำมันก็ใช่แล้วมันดับด้วยญาณและปัญญา นกคุ้มน้อยมันก็สบายเถอะจะเป็นยากอะไรอย่าง เพียงแค่สัจจะเนี่ยในขั้นเป็นสมาธิเนี่ยเป็นแค่สมาธิเนี่ย วิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี6 ข้อเนี่ยมันเป็น สมาธิเนี่ย เป็นสมาธิ ส่วน ทานกับศีลเนี่ยมันเป็นศีล มันเป็นศีลสิกขาเมื่อกี้มันเป็นจิตสิกขาส่วนว่าปัญญาสิกขาคือเนกขมะกับปัญญานั่นมันเป็นปัญญาสิกขามันก็เป็นไตรสิกขาเหมือนเดิมนั่นแหละ3 ข้อ ถ้าใครมาเจริญศีล2 ข้อ มาเจริญปัญญา2 ข้อมันก็เป็น4แล้วก็มาเจริญสมาธิอีก6 ข้อคือวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีเป็น6 ข้ออันนี้เป็นสมาธิเนี่ย ก็ไตรสิกขาเหมือนเดิมนี่แหละ เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราได้มาซ้อมฝึกกันเป็นปีที่13 14หรือที่ข้าพเจ้าได้ทรงโปรด เวไนยสัตว์มาเนี่ย44หรือ45เนาะแต่ปี45ถึงปี58รวมกันได้กี่ปีล่ะ13 14 ปีเลยเจ้าน่ะ ขณะนั้นยังไม่เห็นนกคุ้มน้อยจะไม่ออกจากเปลวไฟเลย ยังดิ้นปักปักรอวันจะมอดมดแดงจะไปเจาะตาเท่านั้นเจ้าเนี่ย ใจเย็น มันใส ใจร้อนมันขุ่น ทำใจให้มันใสๆเนี่ยมันก็เย็นถ้าใจมันขุ่นข้นมันร้อนเร่ามันเป็นทุกข์คุณเลย วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะ ตอกย้ำ ตอกย้ำ ตีย้ำต่อยย้ำเข้าไปให้มันถึงสุดๆนะเหมือนเขาตอกย้ำตะปูขันน็อตเข้าไปเนี่ย ตอกย้ำหมุนย้ำเข้าไป ให้พี่น้องได้เห็นว่าจิตของเราไม่มีตัวตน ชีวิตอัตภาพและสุขทุกข์นี่มันขนาดจิตเดียวพวกคนจะเลิกงมงายได้ไหม ชีวิตอัตภาพและสุขทุกข์ที่เราหลงไหลมอมเมากันอยู่เนี่ยมันแค่ขณะจิตเดียว ไม่อยากให้พวกเรานี่ ขาดทุนศูนย์กำไรนี่นะ โมหะนี่เป็นของพระราคะเป็นของโยมเนี่ย โมหะนี่เป็นของพระ ราคะเป็นของโยม ถ้าผ่องใส ไม่มีโมหะ พระก็เป็นวิมุตติ ถ้าโยมผ่องใสไม่มีราคะมีวิราคะมันก็เป็น วิราคะของโยม วิราคะกับวิโมกขะเขาเรียกว่ายอดของชีวิตจิตใจที่มีธรรมวินัย ข้าพเจ้าจึงหัวเราะคนศึกษาแบบปึกๆเนาะ เอาตั้งแต่กายแต่กามมายั่วยุกันพูดกันสอนกันแบบ กิเลสกามวัตถุกามเนี่ย หรือกามคุณเนี่ยข้าพเจ้าจึงหัวเราะ เพราะว่ามันน้อย มันเหมือนกับหลับตาเข้าไปพิภพมัจจุราชเข้าไปในปากเขาน่ะนะ มันเป็นกบในปากงูมันเป็นปลาในแหเนาะมันเป็นนกในบ่วง มันเป็นนาคในเล็บคุด มันเป็น บุรุษที่อยู่ในวงล้อมของมหาโจรเป็น ดวงจันทร์ในปากลาหู มันไม่พ้นไปเลยเลยมันแสดงให้ข้าพเจ้าดูโร่หน้าหัวเราะ มันเหมือนกันกับ กบในปากงูล่องแอบแอบ ที่แค่ไหนไม่เกิน 2-3 นาที งูก็เกินริดเข้าไปในท้องเลย สอง เหมือนกับปลาในแหยังไงเขาก็ต้องเอาคนไปต้มไปนึ่งไปแกง 100% ละเพราะอยู่ในบ่วงมาร สาม นกอยู่ในแร้ว คนไปไหน คุณก็มีพันธะอยู่ในรูปเสียงจนผัสสะคุณก็อยู่ในแร้วนั่นแหละไปไหนไม่ได้หรอก อย่างพระเนี่ยบอกให้มันบวชด้วยมาบวชแต่กาย จิตเนี่ยอะเนี่ยอยู่ในบ่วงเลย เนี่ย ข้อสามข้อสี่ หน้าในเล็บคุดนะ เดี๋ยวนี้พวกท่านรู้ไหมพวกคนทำไมจึงได้มากันพากันปลุกสร้าง เป็นหนี้เป็นสินเพราะพวกคุณเป็นนาคอยู่ในเล็บคุด ไปไหนคุดดำคุดแดงคุดเขียวเหยียบหัวไป เป็นหนี้เขาเต็มโลกเลย หาว่าข้าพเจ้า เหยียบย่ำทำลายเด้อไม่ใช่เด้อ ไม่ใช่ คุดแดงคุดดำคุดเขียวเนาะหยุมหัว พระเถรเณรชีฆราวาสญาติโยมเนี่ยพวกคุณจะไปมีความสุขได้ยังไง อรหันโตยาวชีวังไม่เคยมีเลย เนี่ยมันเป็นข้อที่สี่ ข้อที่ห้า เหมือนกันกับมหาบุรุษที่อยู่ในวงล้อมของโจร คุณจะเก่งขนาดไหนพราหมณ์กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรสำคัญว่าเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นแพทย์เป็นสูตรคุณก็อยู่ในวงล้อมของมัจจุราชนั่นแหละคือความตาย บุรุษอยู่ในวงล้อมของโจร โจรใจกล้าตัตว่าทั้งสี่เขาแย่งยื้อเอาบ้านทันปัญญานะ แกเก็บตายเนี่ยมันเป็นมหาโจรมันมาป้นมาจี้ตาหูจมูกเรื่องกายใจของพวกคุณไปนะ นี่เป็นข้อที่ห้าส่วนข้อสุดท้ายที่นี่ พระจันทร์อยู่ในปากราหู คุณมันมีจิตมีความรู้มีความฉลาดมันเป็นจิตดวงสุดท้ายนี่แต่มันอยู่ในวงล้อมของราหูคือคุณยังไม่พ้นอวิชชา เนี่ย พวกคุณจะมาทะเลทะล่ามา ถกเถียงต่อสู้กับผู้สิ้นอาสวะไม่ได้ จิตดวงเนี่ยมันเป็นอยู่ในปากของราหูคืออวิชชา ถูกต้องไหมที่พูดมาเนี่ยพวกคุณมา กล้าถกเถียงอยู่ติ ง่ายฟันคุณจะหลุดล่วงหลุดหมดแล้วล่ะคุณไม่ต้องพูดเลยเลยนะ6 รายการเนี่ย แน่แท้วันนี้จึงเป็นวันแจกข้าวด้วยวันนี้เด้อ ข้าพเจ้าทำบุพเปตพลีให้ส่ง <laughs> พรให้เปรต ให้เปรต ใครเป็นปราชญ์คือผู้จบอภิญญาใครเป็นเปรตคือผู้โลภจัดนั่นแหละ เป็นการประมวลสุดท้ายว่า เราขอทำพลีวันนี้นะ ทำพลี บุพเปตพลี อุทิศกัปปนาผลให้แก่ญาติเพราะวันนี้มันเป็นวันดับนอเดือนเก้า ข้าพเจ้าเลยให้ธรรมะอันสดใส สุขสันให้ไป อันเศร้าหมองทุกทนไม่ให้ เพราะว่าเปรตเขาไม่รับทุกข์เปรตเขาก็มารับสุขนะ ใครไปอุทิศทุกข์ให้เปรตเปรตไม่รับถึงมันโง่มันก็ไม่รับ แต่พอเอาสุขให้มันบายปั๊บทันทีดิ มันก็แปลกมันขนาดเปรตมันยังรู้ได้อันนี้ทุกข์สุขอ่ะ พวกคุณต้องรู้ดิ วันนี้ข้าพเจ้าจึงอุทิศตั้งแต่ของสดสวยให้ เอาแต่ของดีๆไม่มีทุกข์นะพอเขาได้ฟังเขาชื่นใจ ยกมือกันท่วมหัว สาธุดังลั่นมาเลยแต่พวกคุณเนี่ยมันถูกกำปิดหูปิดตา พระก็ไม่มีอภิญญาโยมก็ไม่มีอภิญญามีแต่ตัณหาอวิชชาดิมันก็ไม่รู้เรื่องกันอะไร ที่แท้เปรตเขาร้องสาธุการดังลั่นแต่พวกเรามันถูกปิดตาถูกปิดหูแม้แต่อยู่ติดกันก็ไม่ได้ยินเลย เพราะไม่ได้อภิญญาอย่างข้าพเจ้าอยู่ในหมื่นโลกธาตุนี่ มันชั่วระยะขนาดจิตยังรู้ ไม่มีอะไรมาปกปิดพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าตรัสรู้แล้วจะมีอะไรจะไม่รู้อีกเนี่ย หลุดพ้นแล้วไม่มีอะไรจะข้องคาอีกในวัฏสงสารไม่มีเนี่ย จึงสามารถทำให้ เทพที่ชมพรมที่ยกย่อง นรกที่น่าเกลียดจึงเห็นพร้อมกันหมดเลยแม่คนน่ารักก็เห็นพร้อมกัน เราจึงทำบุญให้แก่เปตพีอย่างยิ่งใหญ่วันนี้นะ เพราะฉะนั้นท้ายที่สุดนะพี่น้องจงตั้งใจนะช่วยเอื้อเฟื้อกันบ้างนะ ช่วยเอื้อเฟื้อกันเอาวันสุดท้ายไอ้เวลาสุดท้ายต้องทำธุระ